โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาฉะเชิงเทรา ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถนนศรีโสธร ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองฉะเชิงเทรา จังหวัดฉะเชิงเทรา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน ผู้บริหาร ห้า คน ข้าราชการครู หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน โดยมีว่าที่ร้อยตรีเกชากลิ่นเพ็ง เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา การดำเนินงานในสถานศึกษาเพื่อเข้ารับการคัดเลือกโรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ด้านผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการพัฒนาตนเอง ผู้บริหารสถานศึกษามีวุฒิทางลูกเสือตั้งแต่สองท่อนขึ้นไป ผู้บริหารสถานศึกษาเข้าร่วมการประชุมสัมมนา เป็นคณะทำงาน หรือเป็นคณะวิทยากรด้านลูกเสือจำนวนสี่ครั้งขึ้นไป ผู้บริหารสถานศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือในสถานศึกษาหรือหน่วยงานอื่นๆจำนวนเจ็ดครั้งขึ้นไป สอง ด้านการบริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจ แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีด้านลูกเสือในแผนของสถานศึกษาจำนวนสามแผน ผู้บริหารสถานศึกษานำหลักการวิธีการลูกเสือไปกำหนดนโยบายแผนงานโครงการ และการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีการนิเทศติดตาม ประเมินผลการนำวิธีการทางลูกเสือไปใช้ในสถานศึกษาทุกภาคเรียน ติดต่อกัน สอง ปี ผู้บริหารสถานศึกษามีการจัดสภาพแวดล้อมและแหล่งการเรียนรู้ในสถานศึกษามากกว่า สอง รายการ ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา บุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร ร้อยละแปดสิบ มีคุณวุฒิลูกเสือตั้งแต่ระดับขั้น บี ที ซี ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร ได้รับการฝึกอบรมลูกเสือหรือหลักสูตรพิเศษ สอง รายการขึ้นไป โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีแผนการจัดกิจกรรมลูกเสือและนำไปใช้ในสถานศึกษา โดยดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง หลักสูตรลูกเสือ สอง โครงการสอนรายปี สาม โครงการสอนรายภาค สี่ แผนการจัดการเรียนรู้ ห้า บันทึกหลังแผนการจัดการเรียนรู้กิจกรรมลูกเสือ โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีการจัดกิจกรรมวิชาพิเศษทุกประเภท ในสถานศึกษารวม เก้า วิชาขึ้นไป โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีการนำหลักการและวิธีการลูกเสือ บูรณาการในแผนการจัดการเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น และนำไปใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการบันทึกหลังแผน ตั้งแต่ สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้ขึ้นไป โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีการนำหลักการและวิธีการลูกเสือไปใช้ในการจัดกิจกรรมของสถานศึกษา ด้านการจัดการเรียนรู้และคุณลักษณะของผู้เรียน โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีการจัดกิจกรรมที่นำคำปฏิญาณและกฎของลูกเสือไปใช้ในการพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ เพื่อพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีการจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ลูกเสือในการพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีการจัดกิจกรรมที่นำระบบหมู่ไปใช้พัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีการจัดกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงาน องค์กร ทั้งภาครัฐและเอกชน ในการพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีการจัดกิจกรรมฝึกอบรมที่สร้างความก้าวหน้า ท้าทาย และดึงดูดใจเพื่อพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียน โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้กลางแจ้ง ที่ใช้ชีวิตท่ามกลางธรรมชาติ ส่งเสริมความเข้าใจและความสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อม โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีการจัดกิจกรรมที่ได้รับการสนับสนุนจากชุมชน และบริการชุมชน รวมถึงการพัฒนาชุมชนในการจัดกิจกรรมลูกเสือ ด้านการจัดกิจกรรมลูกเสือ โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีการบริหารงานลูกเสือในสถานศึกษาตามประเภทของลูกเสือ โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีการแต่งตั้งผู้บังคับบัญชาลูกเสือ โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีการจัดกิจกรรมสัญลักษณ์ลูกเสือ โรงเรียนวัดโสธรวรารามวรวิหาร มีนวัตกรรมหรือผลงานที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศของสถานศึกษาด้านกิจกรรมลูกเสือ
ทำให้ดู ทำให้เห็น เป็นตัวอย่าง แหล่งเรียนรู้ งานลูกเสือ ของแผ่นดิน เป็นทรัพย์สินคู่ฟ้าฉะเชิงเทรา ศูนย์ลูกเสือโรงเรียนวัดโสธร อนุสรณ์สืบสานงานลูกเสือ รวมพลังรวมกายใจรวมจุนเจือ สืบสานเพื่อทำรงลูกเสือไทย ขอเชิญชวนผู้ทรงคุณวุฒิ ล้วนเยี่ยมยุนหลากหลายมาร่วมใจ สืบสานต่อเสด็จพ่อรอหกไว้ ให้เคียงไกลเคียงอยู่คู่ฟ้าดิน ทำให้ดู ทำให้เห็น เป็นตัวอย่าง เป็นศูนย์สร้างอ้างอิงให้ยนยิน แหล่งเรียนรู้งานลูกเสือของแผ่นดิน เป็นทรัพย์สินคู่ฟ้าฉะเชิงเทรา มุ่งหวังเพื่อเยาวชนคนของชาติ ชาญฉลาดมีวินัยไม่อับเฉา เสียชีพอย่าเสียสัตว์ดำรัสเก่า พระมงกุฎเกล้าเจ้าบิดาลูกเสือไทย ทำให้ดู ทำให้เห็น เป็นตัวอย่าง เป็นศูนย์สร้างอ้างอิงให้ยนยิน แหล่งเรียนรู้งานลูกเสือของแผ่นดิน เป็นทรัพย์สินคู่ฟ้า ชาเชิงเทรา